วาทะลูกเด้งขอเสนอท่าท็อปผีเสื้อโค้ชภาณุมาส เกรียงไกรเพชร ดีกรีอดีตทีมชาติไทย การตีที่เป็นสไตล์ส่วนตัว ความสวยงามของท่าทางการตีที่ smooth และเป็นธรรมชาติ จนได้ฉายาว่าท่าท็อปผีเสื้อ หรือจะเป็นการใช้ข้อมือใบพัด ที่มีความหลากหลายจนทำให้คู่ต่อสู้ แทบจะหามุมไม่เจอ ไม่ว่าจะเป็นการ topspin หรือ backhand topspin โค้ชก็โชว์ให้เห็นว่าของจริงเขาตีกันยังไง แล้ววันนี้เราพามาดูช็อตเด็ดๆ ของการแข่งขันของโค้ชในปัจจุบัน กับอดีตทีมชาติหลายๆ ท่านกันครับ มาเริ่มกันที่คู่นี้ครับ อดีตทีมชาติไทยทั้งคู่ครับ โค้ชวิชิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ โค้ชแบ็กปาดบางๆครับ แล้วดีดครับ แล้วแอบยกขึ้นมาอย่างนี้แล้ว backhand topspin อย่างนี้ครับ โอ้โห ดูอีกทีหนึ่งครับ โค้ชวิชิตนะครับ เสิร์ฟ backhand side spin ลูกเก่งครับ แล้วโดนโค้ชแบ็กปาด โค้ชแบ็กดีด โค้ชแบ็กยกขึ้นมาครับ แล้วจบด้วย backhand topspin อย่างนี้ครับ โอ้โห หรือจะเป็นจังหวะนี้ครับ โค้ชแบ็กเจอเฮียประธานครับ อดีตทีมชาติไทยเหมือนกันครับ เฮียประธานนี่สายลุยครับ เข่าแบ็คแฮนด์แล้วโค้ชแบ็กเริ่มไล่ top ครับ2แล้วครับ3ครับ และจบด้วย backhand topspin อย่างนี้ครับ โอ้โห top อย่างกับเด็ก 18 ครับ หรือลูกนี้ครับที่โค้ชแบ็กพบกับมือสับอันดับหนึ่งประเทศไทยครับ อาจารย์หนุ่มครับดูครับ อาจารย์หนุ่มสับอย่างหนักครับ โค้ชแบ็กอ่านขาดแล้วรวบอย่างเงี้ยครับ เกินไปครับ ดูอีกทีหนึ่งครับโค้ชแบ็กเสิร์ฟดิ้นดิ้น top เข้า fore ครับอาจารย์หนุ่มแอบสับ แล้วโค้ชแบ็กรวบอย่างนี้ครับ โอ้โห ลูกนี้ยากมากครับ แล้วมาต่อกันไวๆกับแต้มนี้ครับ โค้ชแบ็กพบกับพี่ก้องหมูป่าเลือดมังกรครับดูครับ มือบุกเจอมือบุกครับ โอ้โห ใส่กันอย่างนี้ครับ ดูอีกครั้งครับ โค้ชแบ็กขึ้นก่อน นี่โค้ชก้องครับ โค้ชก้องแอบสวนครับ นี่ครับโค้ชแบ็กใส่ โค้ชแบ็กใส่อย่างเงี้ยครับ โอ้โห และนี่ก็คือช็อตเด็ดๆของอีกหนึ่งตำนานวงการปิงปองไทยครับ โค้ชแบ็กภาณุมาส เกรียงไกรเพชร ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ